มาจ้าทุกคน วันนี้แม่นันจะปอกสับปะรดให้เพื่อนๆได้กินเนาะ มาเบิ่งว่าจะหวานหรือไม่หวาน วิธีการปอกสับปะรดกะเฮ็ดบ่เป็นดอกพี่น้อง เอาที่เราถนัดนี่แหละ ส่วนเปลือกของสับปะรดเราก็ไม่ทิ้ง เราก็จะเอาไปให้น้องวัวเนาะ เพราะว่าน้องวัวชอบกิน โอ้ อันนี้ฉ่ำแล้วจ้ะเพื่อนๆ เรามาลุ้นกันเนาะ เนื้อจะเป็นยังไงข้างใน ว้าว
Wow.
เนื้อฉ่ำมาก คงจะหวานน่าดูจ้ะเพื่อนๆ ให้ดูใกล้ๆ ฉ่ำมากจ้ะ อื้อหือ ยังหวานยังฉ่ำเลยจ้ะเพื่อนๆ เต็มปากเต็มคำ อื้อหือ สุดยอดเลย กินสับปะรดดีมีประโยชน์ต่อร่างกายนะทุกคน อ่า สับปะรดนี้ก็มีสรรพคุณหลายๆอย่างเนาะ มีกากใยไฟเบอร์ ซึ่งกินแล้วที่แน่ๆก็คือขับถ่ายง่ายเนาะ เรื่องสรรพคุณด้านอื่น เราไม่พูดดีกว่าเนาะ เดี๋ยวมันผิดกฎผิดเกณฑ์เนาะ เพราะว่าเราไม่ใช่หมอเนาะ ให้เพื่อนๆไปศึกษาเอาเอง ที่แน่ๆใครท้องผูกแนะนำให้กินสับปะรด อืม อย่างฉ่ำเลย เห็นไหมทุกคน แม่นั้นไม่ได้ปอกให้ยุ่งยากนะ กินไม่ได้ซีกนึงนี่ซีกนี้ น่าจะอิ่มน้ำมากเกินไป เดี๋ยวไปให้น้องวัว กับเปลือก กินได้ซีกนี้กินได้ เดี๋ยวแม่นันก็จะทำเก็บใส่อ่ากล่องพลาสติกเล็กๆใส่ตู้เย็นไว้ให้พ่อบ้านกินเนาะ ลูกนึงเราก็กินไม่หมดจ้ะเพื่อนๆ เพราะว่าในสวนเรายังมีอีกเยอะ เหลือกินเราก็ขาย มาจ้ะ ใครจะกินด้วย หวานๆฉ่ำๆเลย จะเก็บใส่กล่องใส่ตู้เย็น ถ้าใครที่ชอบทานเย็นๆ กลับมาจากไร่จากสวนก็ชื่นใจเลยจ้ะ แม่นันจะทำชิ้นแบบนี้เพราะว่าพ่อบ้านก็ไม่ชอบทำชิ้นเล็กๆเนาะ เดี๋ยวแม่นันจะกินตัวนี้ <laughs> นี่ก็กินไม่หมดแล้วจ้ะ นี่ก็เป็นการถนอมอาหารเก็บไว้กินนานๆ ประหยัดสตังค์ในกระเป๋าได้เยอะ ไม่ต้องซื้อเนาะ ทำกับข้าวก็ได้นะทุกคน แล้วแต่ความชอบ เอาไปเชื่อมเป็นขนมก็ได้ แค่นี้ก็เรียบร้อย วิธีการถนอมอาหาร เก็บใส่ตู้เย็นไว้กินนานๆ